สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจโชว์แซ่บ <laughs> นี่เจนนี่จะมาโชว์แซ่บอหย่างเจนนี่กับดาก้าครับดาก้าแวะมา
สวัสดีค่ะ
หาเพราะว่าเจนนี่โทรไปบอกให้นางมาซอยเฮ็ดอันนึงอันน้องให้ตำหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่บ่พ้นตำหุ่งไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวก็ต้องกิน
บวมบวม
ผักค่ะ มีแค่นี้แหละผัก กระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็บอก
วันนี้ไม่อยากเข้ากล้องค่ะ ยังไม่ได้นอน
ต้องเรื่องมาก
ยังไม่ได้นอนนะ
ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง
ข้าวเหนียว
มาได้จ้ะพี่น้องทุกคนกินนำกัน
กินนำกันเลยค่ะ
อายออกฮวนๆ พี่น้องค่ะ เป็นที่หนึ่งหกได้แล้ว
นิ่มบ่
ระดับไหน ยับเข้ามานี่เร็ว ไม่เห็นเป็น เห็นเคิงสีกแล้วบ่แม่นวิญญาณ
นี่แหละ อีแอบ
ลุยเลย
ขอเป็นอีแอบได้ไหม
น้องจะไปเห็นผัก
หน้าบวมมากเลย กินเหล้าหลาย
ไม่รู้ว่าฉันไม่ดื่มแอลกอฮอล์ อาหารง่ายๆ พี่น้อง
คนไทยเรียกมะเขือลื่น
ง่ายๆ จะได้ใจความ หิวมื้อนี้พี่น้อง บ่เว้าหลาย บ่มีคำเว้า ไผอยากไปหากินเด้อพี่น้องจ๋า บ่ให้กินนำเด้ บ่อิ่ม น่าหักอ่ะ
ตกกระดุมก่อน จะกินเยอะๆ
กินเร็วๆ ได้ประทานฉันดิ ฉันซอกินเกลี้ยง
ก็ไม่เห็นกินทันสักที พริกสีแดงนั่นมันเผ็ดใช่ไหม
ลองดู
บัวอันนี้มันเผ็ดนะ ไม่ใช่อันนั้น อันใหญ่ไม่เผ็ด ฉันซื้อไปกิน สามอันหวานๆ
กะหล่ำพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งเอาแต่ความแซ่บเนาะพี่น้อง บ่มีแนวมาเว้าสู่ฟัง หิว
ว่าออกจมูก หัวหอม
ยืนห้างกล้องจะล่ม
เป็นอย่างคือ ฉันก็กินบ่แซ่บคือเจ้า กินไม่เป็นตาแซ่บเลยนะ
ฉันสิใหญ่ไปหน้าเนาะ ฉันกินแซ่บเนาะ <coughs> คนที่พี่สิใหญ่ไปหน้า ให้กินข้าวแซ่บ
บอกไปโลด บอกไปทั่ว
ฉันต้องรีบกินนะ ขุนตัวเองให้อวบ เพราะว่า เมษานี้เทรนสาวอวบจะมา เดือนนี้เดือนอะไร
มีนา โอ้ย เดือนนี้ โอ้ย นี่เผ็ดไม่เอา ไปโลด เดือนนี้เวลาเปลี่ยนแล้วนะ เวลาที่อังกฤษเปลี่ยน เวลาในยุโรปเปลี่ยน
หมุนคืนหรือหมุนเดินหน้าหรือถอยหลังวะ
หมุนเดินหน้า ตอนนี้มัน 7 ชั่วโมงใช่ไหมอังกฤษ
ต้อง
จากเมืองไทยก็ไป 6 ชั่วโมง
ทุก 6 เดือนใช่ไหม ทุกปี
6 หรือเปล่า มิถุนา เมษา พฤษภา
แล้วแต่ช่วงเปลี่ยนฤดู
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ย 8 เดือนนู่น หน้าหนาวก็ 4 เดือน 5 เดือนนู่น October ก็เปลี่ยนเลย October ก็เปลี่ยนเป็นหน้าหนาว
เขาจะเปลี่ยนเดือนนี้เหรอ
วันที่ 26 26 เดือนนี้เปลี่ยนเป็น
26 เดือนนี้จะได้หมุนนาฬิกาขึ้น 1 ชั่วโมงพี่น้อง
กินข้าวเหนียว ถ้าเป็น6 ชั่วโมงจะคิดง่ายไง คิดเวลาเมืองไทยอ่ะ
เปลี่ยนปีละสองครั้งเนอะแม่นบ่ หมุนนาฬิกาพี่น้องค่ะ
หน้าหนาวกับหน้าร้อน
หมุนหน้าหนาวกับหน้าร้อนต้องหมุน หมุนเดินหน้าหนึ่ง หน้าร้อนต้องหมุนเดินหน้า1 ชั่วโมง ถ้าเข้าหน้าหนาวก็ต้องหมุนกลับอีก1 ชั่วโมง
มันยุโรปนะ
เป็น ยุโรปเป็นหมด
ทุกประเทศมันยุโรป
<coughs> เพราะหน้าหนาวมันจะมืดเร็ว 4 โมงแลงมืดแล้ว หน้าร้อนบัดนี้5 ทุ่มก็บ่มืด
อืม โอ๊ย จุ่ม ช่วงนี้ไม่กินข้าวบ้านจ้ะมาอาศัยชาวบ้านกิน ถามว่าแคร์ไหม ตอบสิ
<laughs>
คุณไม่เสียนิสัยชอบตั้งหัวเข่ากิน เด็กบ้านนอกอย่างเงี้ย
กินให้หมดนะข้าว
บัว ไว้กินพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าไม่มีอะไรให้กินหรอก
กินข้าวขยำน้ำปลาร้าฉันก็ได้ไม่มีอะไรให้ฉันกินอ่ะ
น้ำปลาร้าแล้วก็พริกป่นโรยเอา
อืม ก็อยู่ได้แล้ว ก็โตมาจากน้ำปลาร้านั่นแหละ
ดีโตนคนนางน้ำได้ไหลเด้เนาะ
อืม กินข้าวกันจ้า
<laughs> กลืนน้ำลายน้ำเอือกเอือกอ่ะพี่ ว่า กินดิบจะอร่อยกว่ามันจะไม่เหนียว
ไม่ลื่น
ไม่ลื่น
ก็บ้านฉันเขาเรียกมะเขือลื่นแบบต้มมันลื่น
ถ้าต้มต้มแป๊บเดียว แต่ถ้าใส่แกงหน่อไม้อร่อยมากเลย
เหรอ
ตำบักหุ่งมันแล้วก็ตูดเพิ่นเบิ่ง อิ่มเปล่า
หืม
อิ่มไหม ไม่อิ่มก็ต้องอิ่ม
อิ่มสิ ก็ไฟบังคับซะขนาดนี้ ก็ต้องอิ่ม อยู่บ้านเขาจะก็ต้องอิ่ม อิ่มจะก็ต้องบอกอิ่ม เขามีให้กินแค่นี้
เธอไม่มีช้อยจ้ะ ไม่มีช้อย
ก็นั่นแหละ
อิ่มไม่อิ่มก็ต้องเลิก
อิ่มก็ต้องมาใส่บ้านเขากินก็อย่างนี้ต้องทำใจ คราวหน้าต้องห่อข้าวมาด้วย
แน่นอน
โดยตรง อย่างตึง
ก็อเมริกันแชร์ไง ธรรมเนียมแถวยุโรปเป็นสิล่ะฝรั่งพี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวไปกินข้าวนำกันก็ซ่าง ก็ต้องออกซอยกัน ก็จะมีนัดมีเดทจีบกันก็ซ่าง คนละครึ่ง ก็จะบ่มีการเอาเปรียบกัน ผัวเมียคือกัน ใส่บัตรคนละคาร์ด บิลเดียวจ่ายเป็นสองคาร์ดนะ หาลางครอบครัวดอกหว่า แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิจ่ายจั่งซั้น ที่เพิ่นเป็นฝรั่งอีหลีนะ คู่ผัวเมียฝรั่งจริงๆ อะ เขาเจ้าสิจ่ายครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง เป็นแฟนเป็นคู่หมั้นก็ซ่าง บ้านเฮาอะ ถ้าผู้ชายไป ส่วนแม่หญิงไป ผู้ชายจ่ายอย่างเดียวจ้ะ จะไปงานปาร์ตี้หยังก็ซ่าง ดื่มเจ้าต้องซื้อเอง บ่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือหยังก็ซ่าง เขาจะมีแค่สแน็คให้เจ้ากินซื่อๆ เจ้าอยากดื่มหยังเจ้าต้องจ่ายเงินเอง วันเกิดเด้นี่ บ้านเฮาผู้ใดเป็นเจ้าของวันเกิดนี่เสียเงินอย่างเดียว แถวฝรั่งนี่ แถวยุโรปนี่ เฮาต้องซื้อเอง กินเอง ถ้าเจ้าอยากดื่ม เอาให้หมดเลย
ไว้กินพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะกินให้หมด
พูดเหมือนรู้ดีเนาะ <laughs> เหมือนมาอยู่นาน
อ่ะ แต่มันก็
ก็ 17 ปี
ก็ปกติกินเก็บกินกลางคืนตลอด ตื่นเช้ามา เก็บไว้ให้เธอนะ ตอนเช้ามาเบิร์ด บอกอ่ะ กับข้าวไปใส่ ฉันกินเมื่อคืน
ข้าวเหนียวนุ่มมาก มันกับไข่เจียวอร่อยมากเลยข้าวเหนียว
กินเมื่อใดก็เผ็ด กินเมื่อใดก็แซ่บ พี่น้อง
จ้ำป่นจ้ำแจ่วจ้ำถืกแมว
กินไปจ่มไปแต่ก็เบิด
แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ก็เห็นนางบ่นทุกคลิปเลย <laughs> ว่าเผ็ดนางก็กินจนปากย้อย ดี
ก็นั่นแหละที่ฉันรู้จักหล่อนปากย้อย
ดีไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปเติมไม่ต้องฉีดใช่ไหม
ไม่ต้องไปฉีดยาให้ปากอิ่มมากินข้าวบ้านฉันนั่นเลย
ก็นี่แหละ ปากย้อยทุกรายค่ะอีเลียมก็เริ่มย้อยแล้วนะจ๊ะปากห้อยแล้ว พอ
ไม่ต้องเสียเงินไปฉีดแค่ปากอิ่ม
กินเผ็ด
ไม่เห็นปากฉันละสวยอิ่มตลอด ว่ากินเผ็ด
แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วก็กินให้เบิร์ดไปซะพอ เอาน้ำ
โอ้ยแซ่บแล้วพี่น้องครับกินสร้างบะเหลืออีกแล้ว
ถ้าจบอันนี้ใส่ไปโหลดกินให้มันเบิร์ด อันนี้น้ำฉันน้ำหล่อน
น้ำฉัน
น้ำฉันไม่มีฉันต้องกินน้ำก๊อกใช่ไหม
แล้วแต่ ว้ายข้าวเหนียวกับนุ่มตำบักหุ่งก็แซ่บไข่เจียวก็แซ่บ มันเท่าเนาะ ไข่เจียวราดข้าวแต่ก็เอาซอสแต่บักพริกซอสพริกกันบ้าซอสพริกศรีราชาเนาะราดพี่น้อง แค่นั้นก็แซ่บ
ทำงานต่อก่อน แล้วเขาจะหาว่ามากินข้าวก็ฟรีไม่ทำงานนี่ค่ะ
ต้องทำนะจ๊ะ เรียกมาทำงานให้นะไม่ใช่เรียกมากินข้าว
ก็ถ้าไม่มีข้าวกินก็
ข้าวนี้ไม่ข้าวนี้คือ
ก็เพราะว่ามีข้าวให้กินนะทั้งมา
ข้าวนี้คือน้ำใจเฉยๆนะคือเป็นการบริการว่าเจ้าของบ้านเขาใจดีหรือเปล่าแสดงเขาใจดีเขาจึงให้เรียกกินข้าว
ใช่ไหม อืม แต่ปกติฉันก็ไม่เห็นหล่อนเรียกฉันเสนอตัวเอง
ฉันเป็นคนใจ ฉันเป็นคนใจดี
อืม
<laughs> ใจดีและสวยมาก มันบอกพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นด้วยยกมือขึ้นแน่ <laughs> โอ้ยหมดแล้วพี่น้องครับ พักมาแล้ว พักบหลายมือ
โอ้ย
บักกระเจี๊ยบไรนึงที่สุด
โอ้ยขาดมันขาด
ถ้าไล่ถ้วยกินได้กินแล้วนี่พี่น้องค่ะ
หล่อนซื้อที่นี่ใช่ไหมกระเจี๊ยบร้านฝรั่งบอก
เธอซื้อมาให้ฉัน
ไม่ร้านฝรั่งมีใช่ไหมปกติซื้อเขาซื้อไหน
มีเซนเบอรี่มีเป็นบางครั้ง
อ้าวมีเหรอ
แต่ไม่ได้น้อย
อันนี้ซื้อประมาณกี่บาทวะ แต่มันไม่สดเห็นไหมของมันลงวันจันทร์ร้านแขกน่ะ
ส่วนมากจะมาจันทร์อังคาร
แต่พริกแดงแพงมากพริกแดง อันนี้ซื้อมาแค่กิโลละ4 กิโลละ4ปอนด์99แต่พริกแดงกิโลละ25
ปิ้งแห้งมันแพงอยู่แล้วไงมันเบา
ไม่พริกแดงอ่ะพริกสดแดงบ้านเราอ่ะกิโลละ25นะ
อ๋อ พี่สดนะ
โอ้ขายแต่พริกแดงอ่ะ
ขออนุญาตใช้ท่าจุ่มนะคะ อย่าว่ากินดีเด้อพี่น้อง
จะไปเด้อสิเฮ็ดงาน
ผู้นั้นน้ำดำปื้อๆโอ้ย
ตำส้ม
แซ่บ ได้หูบน้ำตำบักหุ่งบ่เอาผัวก็ได้อะค่ะ มื้อนี้ <laughs> งวดนี้ เพราะมันมีแฮง ต่างอะไรกับมีผัว จะคำเนี่ย มันก็แซ่บคนละอย่างเนาะพี่น้อง แซ่บกินข้าวกับแซ่บเอาผัวมันก็คนละอย่างกัน อันหนึ่งแซ่บ อันหนึ่งแซ่บอิ่ม อันหนึ่งแซ่บมัน เป็นอะไรล่ะแซ่บมัน แซ่บอร่อยนั่นล่ะค่ะ <laughs> นั่นเขาจะเอิ้นว่าหมากอร่อยปะ เนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลาเจนนี่จะไปแล้ว น้ำตาแตกก่อนเห็นมัน ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะ คอมเมนต์ใดเจนนี่บ่ได้ตอบอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีเจ้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว